สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึง เรื่องของดอกเบี้ยทบต้นนะครับ ดอกเบี้ยนะครับนับว่าเป็นสิ่งอัศจรรย์ลำดับ 8 ของโลกเลยนะครับผม ครับอย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ก็เคยกล่าวไว้นะครับผมว่า <coughs> นำเอาผลตอบแทนจากการลงทุนหรือดอกเบี้ยที่ได้รับมานะครับ ลงทุนต่อโดยไม่ได้ถอนออกมาใช้เลย เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จะทำให้เงินทวีมูลค่ามากขึ้น อย่างเห็นได้ชัดเจน นะครับ อันนี้คือพลังของดอกเบี้ยนะครับ แล้ววันนี้นะครับ ผมก็จะ มาด้วยโปรเจกต์ของ เก็บเงิน 1,000 บาท ให้ได้ 1 ล้านใน 30 ปีนะครับ ด้วยพลังของดอกเบี้ยทบต้นนะครับ คลิปนี้นะครับวัตถุประสงค์หลักๆ ก็จะเน้นไปที่คนที่ยังอายุไม่เยอะ นะครับ จะได้เห็นชัดเจนว่าหากเราเก็บเงินจากอายุ <coughs> 15 ปี เก็บเงินจากอายุ 20 ปีนะครับ ตอนอายุ 45 อายุ 50 จะเป็นยังไง ด้วยการเก็บเงินแค่ เดือนละ 1,000 บาท หรือตกเฉลี่ย แค่วันละ นะครับวันละ 33 บาท แค่นี้เอง <coughs> นะครับผม ถูกกว่าชานมไข่มุกอีกนะครับ โอเคครับ ไปดูกันนะครับ เป้าหมายหลักของเรื่องนี้นะครับก็คือ <coughs> การเก็บเงินเดือนละ 1,000 นะครับผมคิดว่าน่าจะเก็บกันได้นะเพราะว่า แต่ละวันเนี่ยเราจ่ายเงินแบบ ไม่จำเป็นเนี่ย มากกว่าวันละ 30 บาทอยู่แล้ว นะครับและเรื่องนี้ก็จะมาดึงเอาเงิน 30 บาทตรงนั้นเนี่ยนะครับ เอามาทำให้ได้ 1 ล้าน นะครับโดยอาศัยเวลา 30 ปี ครับไปดูกันเลยนะครับ โอเค <coughs> เมื่อเรามีเป้าหมายเก็บเงินเดือนละ 1,000 บาทแล้วนะครับผม <coughs> สิ่งที่ผมทำในช่วงนี้ก็จะเป็นการลงทุนหุ้นปันผลอเมริกานะครับ ดอกเบี้ยเฉลี่ยเนี่ย ผมให้ที่ 7% ต่อปี นะครับ 7% ต่อปี นะครับ โดยอ้างอิงจากข้อมูลที่ผมมีอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหุ้น O นะครับ ปันผล 5% นะครับ กองทุน JPEQ นะครับ ปันผล 9% และกองทุน JEBI นะครับ ปันผล 6.9% นะครับ ผมก็คิดที่ 7% แล้วกันนะครับ จริงๆมันมีหุ้นที่ผลตอบแทนมากกว่านี้ แต่ว่าเราต้องมีความรู้ความเข้าใจ ในตลาด นักลงทุนมากกว่านี้นะครับ โอเคนะครับ เดือนแรกนะครับ เราก็เปิดพอร์ตกันเปิดพอร์ตเสร็จปุ๊บเนี่ย โอ้ งั้นเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาทำเรื่องเปิดพอร์ตดีกว่า เราก็ฝากเงินไปซื้อ <coughs> หุ้น 1 ตัวนะครับ แอปนี้มีข้อดีอย่างนึงนะครับ คือแค่ 50 บาทก็ซื้อได้แล้ว นะฮะ เดือนแรกฝากไปหุ้น A ตัวหนึ่งนะครับ ปุ๊บ เราจะได้รายได้ทันทีนะครับ เดือนนั้น 6 บาท 6 บาทเนี่ยหักภาษี 15% ก็เหลือ 5 บาท นะครับ อาจจะมีทศนิยมนะครับ เดี๋ยวค่อยปัดไป <coughs> ครับ ในช่วง แรกๆนะของการ <coughs> เก็บเงินเดือนละพันเนี่ย ปันผลที่ได้มานะครับ 10 15 20 25 ตรงนี้นะครับ <coughs> 4 เดือนแรกตรงนี้เราจะไม่ได้ปันผลเลย นะครับ เพราะว่ายอดเงินมันไม่ถึง 50 บาทนะครับ เราจะได้ลงทุนเดือนนี้นะครับ 50 บาท เดือนที่ 6 นะครับ เดือนนี้ ปันผล 30 บาท เราก็ลงทุนไม่ได้นะครับ เอาปันผล 2 เดือนมารวมกันเป็น 65 บาทนะครับ เราก็ ซื้อหุ้นทับเข้าไปได้ เดือนนี้ก็ยังไม่ได้นะครับ เพราะได้ 40 บาทนะ 40 บวกกับ 45 ตรงนี้เป็น 85 นะครับ เริ่มซื้อได้แล้ว จบแล้วครับ ในเวลา 10 เดือนนะครับ เดือนละพัน เราสามารถ ที่จะทำให้ปันผลเรา มากกว่า 50 บาทต่อเดือนได้ นะครับ และจากนั้นเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือการซื้อทุกเดือนนะครับ จะสังเกตได้ว่า เงิน 1,000 ที่เราไปซื้อหุ้นเนี่ย เราไม่ได้ซื้อ 1,000 นะครับ เราซื้อ 1,085 บาท นะครับ ในเดือนนี้ เดือนต่อมาเราซื้อ 1,051 อ่ะทำไมน้อยกว่า นะครับ มันน้อยกว่าเพราะว่า <coughs> เราเอาดอกเบี้ยของ 2 เดือนนะครับ มาซื้อนะครับ ที่ 85 บาทนะครับ นี่ก็คือสะสมอยู่กี่เดือนนะครับ 1 2 3 4 4 เดือน อันนี้ 2 เดือน 2 เดือนนะครับ <coughs> เพราะต่อมาปันผลเรามากกว่า 50 เนี่ย เท่ากับเราได้ซื้อหุ้นทุกเดือนเลย นะครับ จะเป็นการซื้อที่ 1,051 1,056 นะครับ เอาปันผลมาซื้อทบเรื่อยๆ อันนี้คือการเอาผลตอบแทนมาลงทุนต่อ หรือเรียกว่า ดอกเบี้ยทบต้นนะครับ อันนี้ก็อ้างอิงถึง <coughs> สิ่งมหัศจรรย์ลำดับ8ของโลกเลยนะครับ <coughs> มาดูกันว่า เราทำอย่างเงี้ยที่ 5 ปีแล้วกันนะครับ 5 ปี 12 คูณ 5 60 เดือนนะครับ 60 เดือนจะเป็นยังไงนะครับ 60 เดือนนะครับ มูลค่าเงินที่เราลงทุนไปจะเป็นประมาณ 60,000 นะครับ และได้ปันผลเดือนละ 300 นะ ไม่น้อยเลยนะครับ ถ้าตอนนั้นเราอายุ <coughs> 20 นะครับ หรือ 15 อายุเราแค่ 15 หรือ 20 ปีนะครับ การเก็บเงินเดือนละพันนะครับ ตอนนี้ 5 ปีแล้วก็อายุ 20 ถึง 25 แล้ว นะครับ ถึงจุดนี้เนี่ยผมคิดว่าน้องๆนะครับ ก็คงจะเห็นว่า สิ่งที่เราทำเนี่ย มันมีผลลัพธ์นะครับ เราลงทุน 60,000 บาท แต่ว่า มูลค่าพอร์ตของเราเนี่ยเติบโต 69,000 บาท นะครับ ก็ตีว่า 70,000 เลยแล้วกันนะครับ 5 ปีที่ผ่านมาพอร์ตของเราเติบโตกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เอา 70,000 นะครับ หารด้วยต้นทุนคือ 60,000 พอร์ตของเราเติบโตถึง 16% นะครับ โอเค ไปดูวันที่ 10 ปีนะครับ 10 ปีก็ 120 เดือน นะครับ นี่อายุของน้องๆก็จะเป็นอายุ 25-30 ปีแล้วนะครับณจุดนี้เนี่ยจะมี รายได้นะครับ มีดอกเบี้ยนะครับ เข้ามาเดือนละ 800 และเรายังออมเหมือนเดิมนะ ลงทุนเหมือนเดิม เดือนละ 1,000 บาทนะครับ สังเกตไหมว่าเราลงทุนแค่เดือนละพัน แต่ทำไมผลตอบแทนเราเนี่ย มากถึง 800 บาท กลายเป็นเราลงทุนเดือนละ 1,800 บาท โดยที่เราลงทุนแค่พันเดียว แปลกไหม นะครับ ตรงนี้ก็เป็นพลังดอกเบี้ยนะครับ ก็คือ เหมือนกับว่ามีคนช่วยจ่ายเราอะช่วยจ่ายเรานะครับ ไปดูวันที่ 20 ปีเลยนะครับ 20 ปี 240 เดือนนะครับ เห็นไหมครับว่านี่เราลงทุนแค่ 1,000 บาทเหมือนเดิม แต่ว่า ผลตอบแทนของหุ้นนะครับ จะเข้ามาหาเราเดือนละ 2,200 บาท เท่ากับว่าเราจะลงทุนเนี่ย 3,200 บาทต่อเดือน ในปีนี้นะครับ เราจะลงเงินไปทั้งหมด 240,000 นะ ปีละพัน นะครับ ในขณะเดียวกันผลตอบแทนมูลค่าพอร์ตของเราจะอยู่ที่ 459,000 นะครับ ดูที่ว่า 20 ปีเนี่ยมันเติบโตจากเงินทุนเท่าไหร่นะครับผม ก็เอา 459,000 นะครับ หารด้วย 240,000 โอ้ ผิด เอาใหม่นะครับ 459,000 หาร 240,000 นะครับ เติบโตที่ 1.91 นะครับก็คือ 91% เลย นะครับก็คือ เงินเรามีแค่นี้นะครับ ตอนที่ลงทุนแต่ว่าผลลัพธ์ของมันเนี่ย เกือบ2เท่าแล้ว นะครับ แล้วตอนนี้20 ปีผ่านมานะครับถ้าน้องๆอายุ 15-20 ปีก็คงจะอยู่ประมาณ 35-40 นะครับ โอเคไปถึงเป้าหมายกันที่30 ปีนะครับ จะได้เงินล้านไหม อ้าวไม่ได้เงินล้านนะครับ เสียใจด้วยนะครับแต่ว่าอีกแถวหนึ่งก็ได้ล้านนึงแล้วนะขอหน่อย โอเค ครับ ผมอาจจะคำนวณผิดพลาดไปนะครับ30 ปีนะครับตอนนั้นเนี่ยถ้าเราเริ่มเก็บเงินตั้งแต่อายุ 15-20 ปีนะครับตอนนี้เราก็ 55-60 ปีแล้ว นะครับ ในตอนนี้นะครับเรายังคงทำเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือลงทุนเดือนละ 1,000 บาท นะครับแต่ว่ามันมีคนช่วยเราลงทุนก็คือน้องดอกเบี้ยนะครับลงทุนให้เราอีก 5,000 นะครับอีก 5,000 แล้วกับเดือนนี้เราลงทุนไป 6,000 บาทนะครับ มูลค่าพอร์ตของเรา 360,000 เนาะ นะครับ แต่ว่า ไม่ใช่เงินทุนเรา 360,000 แต่ว่ามูลค่าพอร์ตของเราเนี่ยก็ประมาณ1 ล้าน นะครับก็เติบโตมา 2-3 เท่าเลย นะครับด้วยพลังดอกเบี้ยแค่ 7% ต่อปี นะครับตรงนี้ก็จะฝากน้องๆรุ่นใหม่นะครับให้รู้จักวางแผนทางการเงิน นะครับว่า จริงๆแล้วอย่าไปดูถูกว่าเก็บเงินเดือนละพัน มันจะได้อะไรขึ้นมานะครับนี่ครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่ามันได้แน่ถ้าคุณทำได้ นะครับและผมก็ไม่เชื่อว่า น้องๆหรือคนที่มีกำลัง หรือคนที่เก็บเงินได้เก็บเงินแค่วันละ30 บาท นะครับ มันไม่มีทางหรอกคุณอายุ20 15 20แล้วพอคุณอายุ30คุณยังคงเก็บเงินวันละพันเหมือนเดิมเดือนละพันเหมือนเดิมครับบางทีคนเรามันเติบโตขึ้นเนาะ เติบโตขึ้นเนี่ยพอเราเงินเหลือมากขึ้นเนี่ยถ้าเรารู้จักออมตั้งแต่ตอนอายุ20นะครับ อายุ30เนี่ยเราก็จะมีเป็นคนที่มีนิสัยการออมเลยเงินเดือนออกมาปุ๊บลงทุน 20% นะครับอะไรก็ว่าไปก็จะมีระบบเสริมเดี๋ยวอาจจะเสริมให้อีกทีหนึ่งว่าวิธีการจัดสรรเงินควรเป็นอย่างไร นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้น้องๆ 15-20 นะ ผมเนี่ย 38 แล้วนะครับ อาจจะมีเวลาเหลือน้อยกว่าน้องๆนะครับ ผมเองก็เพิ่งจะมาเริ่มต้นได้ 2-3 เดือน นะครับ มาดูกันว่า ผมจะมีเงินกี่บาท ตอนนี้แผนผมก็คือผมลงทุนอยู่ เดือนละ 10,000 นะครับผม 38 นะครับ ผมก็ plan ไว้ว่าสักอายุ 60 ปีนะครับ ผมจะพยายามทำให้ถึงนะ อายุ 60 ปีก็ 18 ปีเนี่ยประมาณนั้น 22 ปีสินะ โอเค 60 ปี 38 อ่ะ ตอนอายุ 58 นะครับ ผมจะมีเงินลงทุน อยู่ที่2.3 ล้านนะครับ แล้วก็ มูลค่าพอร์ตของผมเนี่ยจะเป็น4.5 ล้าน ตอนนั้นเนี่ยผมจะมีเงิน ตอบเงินกิน เงินเดือนกินข้าวนะครับ เดือนละ 20,000 นะครับ ก็โอเคนะ ก็คิดว่าน่าจะอยู่ได้นะครับ คือเราไม่รู้เลยว่าในตอนนั้นเนี่ยอีก 20 ปีข้างหน้าเนี่ย ข้าวจานละกี่บาท นะครับ ตอนนี้ผมเป็นเด็กๆนะครับ ข้าวจานละ 15-20 บาท ตอนนี้ผมโตขึ้นมาเป็นวัยกลางคนนะครับผม ข้าวก็จานละ 40-50 บาท นี่ก็ผ่านมา 20 ปีเนาะ อีก 20 ปีอาจจะเป็นจานละ100ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราต้องดำรงชีพด้วยข้าว 3 จานนะครับก็วันละ 300 ค่าใช้จ่ายอาจจะสูงขึ้นนะครับในอนาคต นะครับเพราะว่าด้วยมูลค่าของเงินที่เราเล็กลงเรื่อยๆทุกวันนะครับ สิ่งนี้ก็พิสูจน์ด้วยกาลเวลานะ ก็ตั้งแต่สมัยก๋วยเตี๋ยวจานละ 2 บาท 5 บาท 10 บาท ตอนนี้ก็จานละ 40-50 นะครับ ก็ นี่คือสิ่งที่น่ากลัวนะครับ ถ้าเราไม่วางแผนทางการเงินเลยเนี่ย ในอนาคตนะครับ เราก็จะ เดือดร้อนได้นะครับ เดือดร้อนได้ โอเคครับ คลิปนี้นะครับก็ฝากน้องๆนะครับผมคนรุ่นใหม่ๆที่ คิดจะวางแผนทางการเงินนะครับ ก็ แวะมาชมแวะมาฟังกันได้นะครับ เรื่องนี้ เป็นเรื่องดีๆแน่นอน คลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมา <coughs> พูดถึงเรื่อง การใช้งานแอปพลิเคชันของ Dime อ่านนะอะไรก็บอก DIME นะผมอ่านไม่ค่อยออก นะครับว่าใช้ยังไงนะครับ เปิดพอร์ตยังไง ลงทุนยังไง ซื้อหุ้นยังไง นะครับ อย่างนี้เลยเอาแบบ ชัดๆเลยนะครับผม <coughs> จะได้ชัดเจนนะครับ โอเคครับ จบคลิปนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ